สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้กามีโอกาสพาเพื่อนพี่น้องมารู้จักกันกับตัวเลขของเซียนหนองคายนะครับมื้อนี้ มีโอกาสได้เว้าได้คุยกันครับอาจารย์เพิ่นนะครับซึ่งกะ โทรคุยกันปรึกษากันเรื่องตัวเลขนี่แหละครับ เทิงเซียนบุญพาโชคเทิงเซียนหนองคายนะครับซึ่งเพิ่นก็ เป็นครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ด ด้านตัวเลขคำนวณนะครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาบอกว่าจ่าเพิ่นก็ เว้าสู่ฟังถึงสูตรเด็ดงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็ให้ถืกนะครับพ่อพี่น้องครับเจ็ดห้าศูนย์นี่เพิ่นเข่าเป้าเลยครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้วก็เพิ่นก็มาจับคู่สองตัวให้อีกก็ได้ผลเลย นะครับซึ่งงวดนี้นะครับแอดเองก็เลยสิขออนุญาต อ่าบาดค่ำอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาตัวเลขเพิ่นมานำเสนอโดยการสัมภาษณ์สดเพิ่นทาง โทรศัพท์นะครับเอาซุ่มเอาเสียงเพิ่นมาออกให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังแล้วก็รู้จักกับตัวเลขซึ่ง ล่าสุดของเพิ่นหลังจากที่เพิ่นปล่อยไป เลขปล่อยไปงวดก้อนแล้วงวดนี้เพิ่นปล่อยหยังนะครับเพิ่นกับมีหยังล่าสุดเน้นตัวใดนะครับมาฟังกันจะชัดจากปาก ของเซียนหนองคายนะครับพ่อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพ่อพี่น้องครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่อง บุญ พารวยครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแต่ว่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอาตามมาฟัง เซียนหนองคายเว้าไปพร้อมๆกันว่าเซียนหนองคาย ให้ตัวใดครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ยอ
วันที่หนึ่งกยสิบห้า กยสิบหารกันยุ่งกยหกสี่
หกสี่
เอา เริ่มเลยครับเลขในตารางครับ
เลขในแถวล่างกับแถวบน
แถวบนครับ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ ห้า หนึ่งครับ
แถวสองแถวล่าง
ครับ
เจ็ด สองเก้า
เจ็ด สอง เก้างวดก่อนมันเข่าแถวล่างนี่ตัวเต็มเต็ม
ครับ มันก็บ่แน่นอนดอกบางเทื่อเราก็จับจับที่เซียนจับแล้วถ้าบ่มักสามารถเอาในตารางมาจับใส่กันได้ มันสิออกอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
เอาจับคู่
จับคู่ครับจับคู่ครับ
สิบสี่ สิบห้าสิบเก้า
สิบสี่
สิบสี่สิบห้า
ครับ
สิบห้า
ห้าสิบเก้า
ครับ
สิบเก้าครับผม
แถวที่สอง ห้าเจ็ด ห้าเก้าห้าสอง
เดี๋ยวนะ
ครับ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองครับ
เลขสามตัวบน
มีสามตัวบนแถมมานำเอาแถมสามตัวบนว่าจังไรครับ
มันก็มีแต่ใดละสามสามสามหาง
ครับผมเอาว่ามา
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้า ห้า หนึ่งครับ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่
สี่
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งครับ
สองเจ็ดหนึ่ง
มี
สอง
สอง
เจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
เอาตัวชอบขีดเส้นใต้
มาในมาตัวมาก
สองเจ็ดหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวนะตัวมากคือสองเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
สองเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ตัวชอบสองเจ็ดหนึ่ง
แล้วสองสองสองตัว
ครับผม
สิบเก้าครับสิบเก้าครับ ห้าเก้า
สิบเก้า
เก้าห้าเก้า
กับห้าเก้า ตีตารางไว้ให้พร้อมอันนี้นะ ตีความไว้ให้พร้อมเอา
ครับ บันนี้บันนี้บันนี้เลขเด่นมีอยู่สองตัวเลขวิ่งหนึ่งกับห้า
โอ้มีเด่นวิ่งเนาะครับเนาะ เอาเปลี่ยนทั้งไป
มีมีมีแยกไว้ทั้งนอก
ครับผมวิ่ง
เขียนว่าวิ่ง ครับวิ่งสองตัว
วิ่งยัง
หนึ่งกับ
หนึ่งกับ
หนึ่งกับห้ามาตัว
หนึ่งกับห้า
หรือสิมานำกันกับบ่จัก
หนึ่งกับห้า นะครับเอา
ครบแล้ว ขีดเส้นใต้ขีดแล้วมันบ่
เสียเสียใจขีดแล้วเดี๋ยวนะมันนะผมมาผมเดี๋ยวผ่านกล้องมันเดี๋ยวไปเห็นมันเดี่ยมตานี่เดี๋ยว
เหลือ
เออฮะ
เหลืออีกอย่างอีกเอาทวนมึงดู
บ่เหลียอย่างนี้ถูกต้องแล้วนี่
อันแหละถ้า บอก เอฟ ซี เพิ่นถ้าถ้าบ่มักอ่ะที่เซียนจับอ่ะสามารถอยู่ในช่องเนี่ยจับใส่กันได้ ซ้ายขวาไปเลย
ครับ
มันสิออกอยู่ในหันล่ะ
ครับ
อืม เห็นชัน
ผู้ใดมักกัน เออรักใดก็ดึงใส่กันเลยเก้าสี่เก้าห้าก็ว่าไปสิบสี่สิบห้าก็ว่าไป
ครับผม ครับผม
สิบ เจ็ดสองเจ็ดห้าก็ว่าไป
ครับ
บ่ได้ว่าบนล่างบ่ได้ว่าบนล่าง
อืมบ่ได้ว่าบนว่าล่างคือคือเลขชุดนี้นี่เป็นบนได้เป็นล่างได้เนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับถ้ามาถ้ามานำกันเลยครับ ถ้าหลุดก็หลุดเบิดเลย
ถ้าลดลดไอ้ยกยกชุดเลย
ครับครับ
อืม
เพราะว่าคันคันเซียนสิไปจับให้มันสิหลายหางบ่แม่นหยังดอกเอาที่เจ้าของมัก
ครับผม โอ้เป็นซั่น
เอฟ ซี เออ เอฟ ซี มักคู่ใดดึงใส่กันเลย
ครับ
งวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าสามตัวคือเก่าหั่นล่ะ
คิดเนาะคิดว่าเนาะ
ครับคิดว่าคิดว่า
คิดว่า ผมก็คิดว่าคือกันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้คิดว่าก็อยากให้เขาคือกันเลขก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่า
เออ เออคันเฮาสิคันเฮาสิไปโยงมันก็หลายคือว่ามันสิว่าหลายเพิ่นบ่มีเงินมีคำไปซื้อนำปานนั้นเอา
แม่นครับ
ที่เพิ่นมักล่ะเพราะว่าล้อมกรอบไว้ให้แล้วล้อมกรอบไว้แล้วจั่งใดก็ออกอยู่ในนี้
อืม ครับผม
เพิ่นสิเข้าใจอยู่ที่บ่
เอ้าเข้าใจเพื่อเขาเจ้าเข้าใจอยู่ดอก การ
ครับ
การอ่าเสี่ยงโชคด้านด้านนี้เนี่ยเอาง่ายๆก็ต้องเราก็ต้องทำใจว่ามันมีถูกมีผิดเด้ครับอาจารย์ มันมีถูกมีผิดบ่มีผู้ใดถือให้ได้ถูกตลอดทั้งปีทั้งชาติมันบ่แม่นจั่งซั้นความหมายก็ได้มันมีเข้ามีหลุด
ครับครับแม่นอยู่ แม่นอยู่
แต่ว่าโอกาสที่ดีเนี่ย บางทีมันมันมาเข้าเลขเราก็ถือว่าได้โชคได้ชัยไป แต่ว่าเมื่อมันบ่ถูก
ครับ
เราก็พยายามหาช่องทางทุกช่องทางเพื่อที่มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้มีโอกาสได้โชคได้ชัยนำอันนี้คือนำเสนอนี่อยากให้ถูกเด้บ่แม่นนำเสนออยากให้เสียเงินบ่แม่นหั้นน่ะมันเป็นจั่งซั้น
ครับ นั่นล่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอา
อืมเคยได้ยินข่าวว่าเฮ็ดช่อง
มันบ่
YouTube นำบ่ครับอาจารย์
ครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอกจักสิเฮ็ดจั่งใด
ชื่อช่องไหนครับ
เฮ็ดแต่โดนแล้ว
ช่องน่ะชื่อช่องอิหยัง
ตั้งชื่อก็ว่าอั่นเซียนหนองคายนี่ล่ะ
โอ้โหชื่อช่องเซียนหนองคายโอ้เอาเอาจังไดก็ได้คัน
ครับ หัดเฮ็ด
ครับผมเฮ็ดเฮ็ดช่องเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดสูตรคำนวณนี่บ่
ครับครับว่าสิเฮ็ดช่องอันใบ้หวยนี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเป็นเป็นเป็นเลขคำนวณของเซียนหนองคายเนาะ
ครับครับครับ
อืมอ่ะจังไดก็สำหรับเลขก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในส่วนเลขอ่าในตารางที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเลขอ่าที่เลขที่คัดสรรออกมาแล้วเพื่อสิมาจับคู่กันนั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีสี่ห้าหนึ่งแถวแรก แถวที่สองเจ็ดสองห้าแต่ว่างวดวันหนึ่งที่ผ่านมานี่มันมันออกแถวสองออกเบิดน่ะออกทุกตัวอ่านะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาอ่าเพิ่นให้มาสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้านี่เพิ่นให้เพิ่นให้มานี่เพิ่นก็มาจับชุดให้จังพ่อแม่พี่น้องเห็น อันนี้บางท่านบางคนอ่าเบิ่งคลิปอาจสิบ่ชัดเจนปานใด ผมก็สิขออนุญาตเว้าสู่ฟัง อ่าเว้าสู่กันฟัง อ่า เลขที่เพิ่นจับคู่ให้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ห้าเก้าห้าสองซึ่งเป็นเลขอ่าหกคู่ทั้งเบิดแล้วก็มาจับให้สามตัวอีก อ่าซึ่งสามตัวกับสามตัวรางวัลเลขท้าย รางวัลที่หนึ่งอะล่ะอ่าเก้าห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง นะอย่าลืมว่างวดวันหนึ่งเข่านะครับงวดนี้เฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่าคันมากกะเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องคันบ่มากกะผ่านไปเลขมีถูกมีผิดเป็นธรรมดาผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นกะความแน่ชัดนี่สิฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นกะเซียนอ่าหนองคายก็ถือว่าเพิ่นใจดีมีเมตตาที่ให้ อ่าเขาเอิ้นว่าให้แนวทางให้หมู่เฮาดีก็ดำน้ำตัวพ่อแม่พี่น้องอืมดีก็ดำน้ำดีก็เฮาสิไปงมโคง เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง เอาอ่าซึ่งก็ สำหรับหลักอ้างอิงที่งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าอ้างอิงได้ นะครับแต่ว่างวดต่อไปสิเป็นจังไดก็ลองลองคอยเบิ่งคอยแง่งไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่า เอาจังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ อ่านี่ก็เป็นตัวเลขของเซียนหนองคายนะครับงวดอ่าวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่โดยกันเพิ่นเลขในตารางเพิ่นก็มีสี่ห้าหนึ่ง อ่าเจ็ด สองเก้านะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขของอ่าในส่วนของเลขเซียนหนองคายนะครับเป็นเลขคำนวณไว้พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งคันชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าคันมักคันชอบจังไดแอดก็สิขออนุญาตติดตามทางเซียนหนองคายเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้จักตัวเลขของเซียนหนองคายซึ่งงวดวันหนึ่งก็ให้ว่าโปเช่ล่ะครับพ่อพี่น้องครับหลายท่านหลายคนได้โชคได้ชัยจากเซียนหนองคายกันลืมลำนะครับเฮ่ลั่นเลยแหละครับพ่อพี่น้องครับตำรางวดนี้เฮาก็มาสังเกตวิเคราะห์กันไปเที่ยนึงให้สังเกตเบิ่งดีๆว่าสำนักใดมาจังไดแบบใดนะครับพยายามใส่สติในการรับชมนะครับคันชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครับพ่อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆจาก อ่าทางช่องนะครับอ่ะจังไดสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คลิปหน้าเฮาก็สิมาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่อง อ่าบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าอีหยังอ่า บ่ ถูก บ่ต้องนะครับก็ขอโทษขออภัยมาในนาทีนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ